เพลงมันหนักได้ เพลงมันหนักเลยเอาขึ้นมาปุ้ย
อย่างไรลูกหึ สบายดีทุกคนลูกละ
สบายดีป้าลุง
อืมเป็นยังไงลูก ขี่เบิ่งดูขี่เบิ่งดู
หน่อยค่ะ
หากบ่
จังแหล่ปลาลอยปลาลุง
อ่า อืม
ขึ้นมาว่าแม่นั่งอยู่ก้อไปรถ
ฮ่าหายเลยฮะ
เดี๋ยวหนูแจ้งให้ดูจ้ะ
ออม
สบายดีป่ะลุง
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงสบายดี
สบายดีจ้า
พังกระปุ้น
สบายดีมันเด้อกินข้าวเพลนข้าวเที่ยงเด้อ
พันกระปุ่นที่กินกับเขาเคยจำพ่อ
พัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
มาพี่ กินพันกับคุณนำกันพี่น้องเอ้ยของบรรยากาศยามเที่ยงพี่น้อง
ใจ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 
อ่าวันนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยหยุด เนื่องจากว่าพาเด็กๆไปซื้อจักรยานพี่น้องเอ้ย
จักรยาน
พร้อมนะครับ
รถถีบมา
เอาเอ็ดเนาะพี่น้อง ได้ผู้ละคันพี่น้องเอ้ย
เท้าเอ็ดกินผักได้เท้าเอ็ดนี่
เด้อปลาลุงเอ้ยใช่หรอวะ
พี่ตัวเขาหมู
เอ๊ะ เอ๊ะ ปุ้ย เอาเอ๊ะมึงเห็นของกูวะ
อย่าเพิ่นบ่เห็นดอกลูก
จะลองดูก่อน
โอ้ยอะไรอยู่ทางคุณ
ได้ป่ะ
หมออ่านยังกินเพื่อน
โอ้ย สั่งผักหน่อย ไปใหญ่ๆเด็ก
เอาบอกเอาเอาเขาเอาพักของ
มันใหญ่ขนาดเขาด้วย
เอาพักเขาน้ำดังลูก เอาบ่วงตักแล้วก็จังเอาพักเขาน้ำดังขึ้นมา
อิ่มมัน อิ่มตำลูกชีพนี่
อ้าวถึงได้ผักกระตูลูกชิ้นนะ
อิ่มตำไปยังก็ตำลูกชีพ สามคนกินถ้วยหนึ่ง
อืมเราเคยคิดแล้ว
ส้มตำมะนาว
ไปนำกระยาลูก
หอยปลาเรียงกินเขา
อีแม่น้ำ
ตัวนั้นฮะ
น้ำอันไหน
อะไรเนี่ย
เอานี่บ่ เอาเอาลูกเอา
มันเป็น
น้ำมันเกิด
เอาน้ำเอา
เอาน้ำเฮาได้ป่ะน่ะ
เป็นยังดอกลูกเป็นยังดอกลูก
เอ้กินน้ำกันเบิดกับน้ำเอาลูก
เป่าใส่หมู ตกเพลงมันนักได้ ตกเพลงมันนักเลยเอาขึ้นมาปุ้ย
อย่าได้ลูกหึ สบายดีทุกคนลูกละ
สบายดีป้าลุง
อืมเป็นยังไงลูก
ขึ้นมา
ขี่เบิ่งดูขี่เบิ่งดู
จักหน่อยค่ะขับจักแหล่ปลาลอยปลาลุง
หากบ่ อ่า อืม
ขึ้นมาว่าแม่นั่งอยู่ก้อน
ก็ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายเบ้อสุขุสุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับซ่องช่างลี่พาทำคือเก่าอีกแล้วมื้อนี้ก็เนาะอ่า
ไม่ใช่ขึ้นเลย
มื้อนี้ก็ช่างลี่สิมาอัปเดตหรือว่ารีวิวพี่น้องเอ้ย อ่า อ่า เด็กๆเพิ่นได้รถจักรยานพี่น้องได้รถถีบนั่นแหละเนาะ ผู้ละคันพี่น้องแล้วก็ นางเอ็ม เจ้าเอฟแล้วก็นางอ้อมเนาะพี่น้องอ่า ซึ่งว่าช่างลี่ก็หาก็มาแต่ตลาดพี่น้องมื้อนี้สิมาถ่ายอัปเดตให้เพิ่น อ่าขี่รถถีบพี่น้องอ่าพาขี่คล่องกว่ากันเนาะก่อนอื่นเนาะพี่น้องช่างลี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางป้าจากต่างประเทศนั่นแหละเพิ่นได้ฝากเงินมาให้เนาะพี่น้อง อ่าจำนวนเงินเพิ่นก็บ่ได้เอ่ยบอกพี่น้องเอ้ยแต่ก็ ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะอ่าร่ำรวยเงินทองปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ สาธุอะไรเนาะพี่น้องอ่า เพิ่นก็ ซื้อฝากเงินมาทางแม่หนึ่งพี่น้องเอ้ยซื้อรถถีบ ให้ นางออมนางเอ็มไปโรงเรียนอ่า จังไดก็ตั้งใจเรียนเด้อลูกหลานเด้อ
อ่าฮะ
อ่าเป็นจังไดเลยรถถีบใหม่ลูกหลานฮะได้คือกันเลยพี่น้อง
ดีใจแน่ดีใจแน่
อ่าได้ดีใจดีใจแห้งบ่
เออ
เพราะว่าในชีวิตก็ <laughs> ยังบ่เคยได้นะพี่น้องเนาะ นางออมได้ไปเรียนขี่รถถีบมาจังได๋จังขี่เป็นลูก ขี่อยู่บ้านบ่
มันเฮียนมาตั้งแต่ยังน้อยพุ่น
อืม
พุ่นไปขึ้น
แต่นางออมนี่สิเกิดก่อนนางเอ็มพี่น้อง
ไปไปไปขึ้นน้ำอีอ้อมกัน
อ่า เป็นลูกป้าแหละเนาะพี่น้องแต่ว่าแม่เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นแหละเพิ่นจังมาเยี่ยม อ่า นางเอ็มขี่คล่องขนาดพี่น้องเอ้ย
นางทางหนาวได้ด้วยเองคืนคงก็ได้ ไปแล้ว อย่าเหยียบแบ๊ก อย่าเหยียบ
อ่ะ
คือมันลงเร็วด้วย
นะ
เว้ยสิค่อยๆเด้อตุ้ย เย้ อุ้ยตุ้ยเราต้องย่านเลย
เอาขี่ได้ไหมลูก นี่รถเก้าเอสพี่น้องเอ้ยเท่กว่าหมู่ เอาถีบมาถีบมา ได้บ่ลูก เดี๋ยวเจ้าเอสก็ขี่เป็นอยู่มีแนวขับมาแล้วพี่น้องเอ้ย อาจะบีเบรกร้ายลูก
เขาย่านมันลบ
<laughs> อย่ามันล่ม <laughs> ขี่มากละ แล้ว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  ระวังลูกระวังบีเบรกนี่เด้อ
รถอันนี้สร้างมันสิไปลบ
เออ
แปก
อืม
นิ้ว ไปตม
หรือเอื้อยเพิ่นกะ อืม เก่งแล้วนางมี <laughs>
เมื่อย
เมื่อย เออ เมื่อยบ่ขี่รถถีบฮะ เจ้าเอ็ดได้บ่ไปใส่โอ้เจ้าเอ็ดกันนี่เจ้าเอ็ดกันเด้อ
เอารถไอ้น่ะแล่นขึ้นปั้นอันนั้นปะ
เอ้อเจ้าเอ็ดกับคุณอ่ะ
พ่อรถมันจะเป็นยังดังกัดกาดนี่
เป็นได้ลูกฮะเป็นอะไร เบรกอยู่อยู่บ่ฮะ ไปขี่ไป
รถ
อืม อ่า เมื่อยบ่ลูกมื้อนี้ฮะเดี๋ยวถีบอ่าเดี๋ยวดูถีบใหม่
เหนื่อย
เมื่อยบ่ลูกป้าเหือแตกเหือแตน
เหื
อ่า นางมีก็ได้
เมื่อยเด้
ขี่ไปฮอดไสลูกฮะ
ไปฮอดไปฮอดเฮือนเอื้อยอ้อยละกาฮอดเฮือนบักพอด
อืม
แล้วก็มาฮอดเฮือนเฮา
อืม
อ้อม
นางออมเด้ขาถึงอยู่บ่ขา
แต่ว่า ถึง
ถึง
เทิงแต่ขาเพิ่นบ่ยาว
<laughs> ขาสั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่เพิ่นอยากได้คือกันตอนแรกว่าสิเอาแบบ อ่าคนละแบบแต่ว่า เพิ่นอยากได้แบบคือกันก็เลยอันจำเป็นต้องได้ซื้อคือกันพี่น้องเอ้ย อ่านางออมก็ขี่ไปเรื่อยเผื่อใหญ่เนาะพี่น้อง อ่า
เพื่อ แม่แม่แม่พอลี่ใหญ่นี่เฮาสิขี่บ่ได้พอดีรถถีบมันนี่ฮักวัดใหญ่
อ่า โอ้ก็หลายปีเผื่อเจ้าสิใหญ่ลูก อ่า
ขี่ได้เฉยหายปันออกกำลังกาย
ขณะออกกำลังกายอันนี้ก็พร้อมพอแห้งเลยพี่น้อง <laughs> ขากันน้อยๆจ้ะ นะ
ขาเขาไม่ได้หน่อยขาเขาก็ยังถึงอยู่
อืม ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ช่างลี่ก็
พอแล้ว
ขอลาตัวไปเพียงเท่านี้ก็เด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมทางช่องช่างลี่พาทำเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับคลิปใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน
ลาเด้อปาลุงฝากช่องแม่หนึ่งชาแนลเด้อปาลุงบ๊ายบาย
อืม บ๊ายบายพี่น้อง